สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกัน เกี่ยวกับเรื่อง ทำไม คนชอบ เล่นการพนันแล้วเสียครับผม เพราะอะไรนะครับ ถึงไม่ประสบความสำเร็จ ในการ เดิมพันในการเล่นพนันนะครับ ผมทำ คลิปนี้ขึ้นมาเพื่อ ที่จะให้กำลังใจนะครับสำหรับคนที่อยากเลิกเล่นพนันนะครับ สำหรับคนที่ หลงเข้ามาในวงการพนันแล้ว อยากให้กลับตัวนะครับ เลิกเล่นพนันนะครับ ผมไม่ได้ส่งเสริมการพนันนะครับผม ผมอยู่ในวงการพนันมาตั้งแต่เรียนประถมนะครับ ซึ่งประสบการณ์ต่างๆมากมายที่ ผมได้เรียนรู้มานะครับ มันก็ตกผลึกว่าทำไมเรา ถึงเล่นพนันแล้ว ไม่ได้สักทีนะครับ คือผมคิดว่า เราต้องกำจัดสิ่งนี้ไปก่อนครับ อย่าหัวร้อนนะครับผม อย่าขออีกตานะครับ ถ้าอยากจะรวย ในการ ลงทุนนะครับ อย่าหัวร้อนนะครับ แล้วก็บอกว่า อย่าขออีกตานะครับผม ซึ่งสองคำนี้ทำให้ทุกคนเจ็บปวดมานักต่อนักแล้วนะครับผม คำว่าพนันนะครับ น้อยคนเลยครับ ที่จะบังคับตัวเองได้ใช่ไหมครับ บังคับไม่ได้จริงๆนะครับผมเชื่อผมเถอะ ทุกคนที่เข้ามาในวงการพนันนั้นน่ะ มีความโลภนะครับ มีความโลภด้วยกันทั้งนั้นครับผม คำว่าขออีกตานะฮะ หมดตัวมาหลายรายแล้วนะครับผม ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ยกตัวอย่างผมเล่นบาคาร่ามา ผมมีทุนอยู่ 10,000 บาท จากตอนที่ได้ 48,000 อยู่นะครับรวมทุนนะครับ ขออีก 2,000 ผมจะได้ 50,000 นะครับ ก็คิดว่าน่าจะทำได้นะ 2-3 ตาก็น่าจะได้ นะครับบอกขออีกตานะครับผม แล้วเชื่อไหมครับว่าไม่ถึง 20 นาทีนะครับผม จากเงิน 48,000 นะคำว่าขออีกตาเนี่ย ผม หมดเลยครับ จาก 48,000 เหลือ 5.90 บาทนี่นะครับผม พอเสียแล้วทำไงครับ ช็อกเลยครับ มานั่งคิดแม่งเอ้ยนะครับ เงินโคตรเยอะเลยนะ เงินโคตรเยอะเลยตั้ง 48,000 นะครับแต่ตอนเล่นเราไม่คิดว่าเงินมันเยอะนะครับ แต่จริงๆแล้วพอเสียแล้วเราคิดว่าโอ้กูน่าจะหยุดนะครับ 48,000 นะครับ คนที่เล่นผมว่าเป็นทุกคนครับ ใช่ไหมครับ อย่าไปหวังแค่คำว่าขออีกตานะครับผม ถ้าคิดจะ เอาเงินนะครับ ถ้าคิดจะเอาเงินให้เลิกเล่นก่อนนะครับผม ให้เลิกเล่นก่อนนะขอย้ำครับ วันหน้าค่อยมาเล่นใหม่นะครับ รับรองนะครับ แล้วก็ให้จำเป็นข้อคิดไว้เลยนะครับผม ให้จำไว้เลยนะครับมาร์กไว้เลยนะฮะ ถ้าไม่หัวร้อน ในวันนั้นนะครับ อาจไม่หมดตัวในวันนี้นะครับผม การควบคุมอารมณ์ สำคัญที่สุดครับ ครับยังไงผมก็ เป็นกำลังใจนะครับให้กับ ทุกคนนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ อยากเล่นพนันนะครับ และก็ อยากเลิกพนันนะครับ การพนันเป็นสิ่ง ไม่ดีครับ ถ้าเลิกได้ไม่เล่นดีกว่านะครับผม และก็ให้จำไว้นะครับ ถ้าจะเล่นพนัน จิตใจนะครับ สติอารมณ์สำคัญที่สุดนะครับ อย่าหัวร้อน และก็ อย่าพูดว่าขออีกตานะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับผม อย่าลืมนะครับ ช่วยกด Subscribe นะครับผม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม